พวกสามนิ้วผม ถามว่าพวกสามนิ้วจะออกมาจลาจลเมืองไปถึงไหน ผมว่านู่นแหละถึงเดือนกันยาเผลอๆก็ถึงมกราปีหน้า
โอ้ พยากรณ์
พยากรณ์นะหมอดู ปิยบุตรธนาธรหรือโทนัฟไม่ได้บอกผม เพียงแต่จับแนวจากแผน
อืม
ปฏิรูปแบบปฏิวัติ5ขั้นตอน จับจากแผน5ขั้นตอนของเขาเห็นชัดว่าปิยบุตรนี่ลอกพิมพ์เขียวปฏิวัติฝรั่งเศสมาทั้งดุนโอ้โห เปลวนี่เก่งนะรู้จักแผนรู้จักไอ้ความรู้จักของฝรั่งเศสด้วยไม่ต้องไปเรียนด็อกเตอร์เขาเลย มาเปลวเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยลอกฝรั่งเศสมาทั้งดุน โอ้โหยอดไม่ต้องเสียเวลาเรียนเลยเนาะ เปลวนี่ไม่ได้ปริญญาสักใบนะ
เขาก็เรียนต่อจากเร็วเลยนะ
เปลวเนี่ย เรียนมาทางธรรม ได้ไปเรียนอะไรแต่อะไรของเขาพวกเนี้ย ไม่ได้เรียนทาง นี้เลย ที่สามนิ้วเปลี่ยนจากชุมนุมทางความคิดเป็นกองโจรติดอาวุธก่อจลาจลก็หวังสงครามชอบธรรมให้พวกเขา หวังสงครามชอบธรรมให้พวกเขาเรียกร้องความเห็นใจจากต่างประเทศนะ โดยร้องให้รัฐใช้ความรุนแรงปราบเนี่ยร้องให้รัฐใช้ความรุนแรงปราบ พอใช้ความรุนแรงปราบปั๊บจากต่างประเทศก็เอาเลยนะ รุนแรงปุ๊บจะเข้าไปติดกับดักรัฐบาลเผด็จการปราบปรามประชาชนผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยปั๊บ อันนี้เขาก็รู้อยู่เพราะฉะนั้นจึงยื้อกันอยู่เงี้ยไอ้ยั่วก็ยั่ว ทำไมตู่เนี่ยอ่อนแอไม่ จับสักทีไม่อะไรสักทีทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่เด็ดขาดสักที
พวกนี้ไม่รู้เนี่ยไอ้ความลึกซึ้ง ไปยุให้ตู่จับ ถ้าตู่จับตู่ก็เข้าแผนเขาที
โอ้ล็อกก็เลย
เข้าแผนเขา ก็จับอยู่จับไปปล่อย เพราะ ก็รู้อยู่ว่าเขาทางโน้นเขาจ้องถุงนี้ อาจจะจับไปปล่อยมีเมตตาอยู่ตลอดเวลา เขาก็ไม่รู้ว่า ไอ้ ท่าทีของคนแสดงความเมตตา กับท่าทีที่มันจะทำความรุนแรงเนี่ย มันแย้งกันอยู่ตลอดเวลา
อืม
รัฐบาลกับเผด็จการปราบปรามให้เป็นรัฐบาลเผด็จการปราบปราม ผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยปั๊บแล้วเจ้าโลก สิทธิมนุษยชนเนี่ย
ยุโรปอเมริกา
พวก อะไร
ยุโรปอเมริกา
ไม่ใช่ อย่างยุโรปสหรัฐ มันเป็น ตัวคณะใหญ่ไงในอะไรแอมเนสตี้อ่ะ
สหประชาชาติ
ไม่ใช่สหประชาชาติแอมเนสตี้อ่ะ
องค์กรนี่แหละ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติแห่งโลก
นั่นแหละสิทธิมนุษยชนโลกอะไรเขานั่นแหละ
<laughs>
ไปต้องพูดเลยสิทธิมนุษยชนใครมีคนไทยร่วมอยู่ในนั้นสักคนหรือเปล่า
มีครับ
สิทธิมนุษย
ตัวหลักเลยตัวที่เอามาป่วนเนี่ยแหละ
ฮะ
อ๋อ
พวกสิทธิมนุษยชนอ่ะ
อ๋อเป็นกรรมการในสิทธิในแอมเนสตี้เหรอ
อากรรมการ มีแอมเนสตี้ประเทศไทยครับ
โอ้โห
มีครับมีครับ
เหรอ
วันก่อนเขาก็
มีอานนท์เองเลยเหรอว่า
โอ้ยตอนนี้มีบทบาทเยอะไปฟังเยอะ
เจ้าโลกสิทธิมนุษยชนอย่างยุโรปสหรัฐที่ขยิบตาจ้องอยู่แล้วจะสวมรอยเข้ามาแทรกทันที การที่3นิ้วโหมปฏิบัติการช่วงนี้แทบทุกวันไม่ต้องสงสัยว่าปิยบุตรยึดไทม์ไลน์ ปฏิวัติฝรั่งเศสมาเป็นไทม์ไลน์ ปฏิรูปแบบปฏิวัติ สถาบันใช่หรือไม่ นี่นะปฏิรูปแบบปฏิวัติสถาบัน ผมจะบอกไทม์ไลน์ ช่วงโค่นล้มพระเจ้าหลุยนี่เห็นไหมไม่ต้องไปเรียนฝรั่งเศสเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ยเร็วรู้หมด ช่วงโค่นล้มพระเจ้าหลุย16ที่16มาให้ดูคร่าวๆแล้วทุกคนจะร้องอ๋อมีที่มาที่ไปอย่างนี้เอง ทำความเข้าใจโครงสร้างฝรั่งเศสนิดหนึ่งก่อนนั่น เห็นไหม มีการ เกริ่นก่อนด้วย เดิมเป็นดินแดนใต้ปกครองอาณาจักรโรมันนะ รู้ประวัติศาสตร์ลึกอีกด้วย เหมือนทุกเมืองในยุโรปเหมือนทุกเมืองในยุโรปด้วย ควบคุม อำนาจโดยพระคริสตจักรคาทอลิกนี่เข้ามาแล้ว นี่คุณธรรม
อืม
ควบคุมอำนาจโดยพระคริสตจักรคาทอลิก
สมัยก่อนพระมีอำนาจ
ก็เป็นขนบอำนาจ มาเรื่อย ตัดความนี่ต้องตัดความมาถึงยุคพระเจ้าหลุยที่16ทรงมีสภาฐานันดรสภาฐานันดร ขึ้น ทรงมีขึ้นแบ่งเป็น3ฐานันดรหรือ3สภาฐานันดรพระฐานันดรขุนนางฐานันดรสามัญชน หรือฐานันดรไพร่นั่นเองนั่นแหละ สามัญชนคือไพร่ แต่ประชุมโหวตทีไรสภาสามัญชนแพ้2-1ทุกทีอ้าวก็มันมีสองอันพระกับพระ ขุนนางมันเข้ากัน มัน ก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละ แต่ พอพูดถึงตรงนี้มา อาตมายุคนี้จึงมาเป็นประชาชนเต็มรูป
อืม
ไม่เป็นคุณนางก็ไม่เป็นไปเป็นพระก็ไม่เป็น สถาสามสารพระคุณนางประชาชน หรือไพร่ เราต้องมาเป็นไพร่เต็มรูป แล้วก็ คุณนางกับพระเราก็ว่ากัน1 ต่อ 2เราก็มาสู้1 ต่อ 2ประชุมโหวตทีไรสภาสามัญชนแพ้2-1ทุกที มิถุนายนคศ1789โอ้วัน789วัน1789พศ2332 2332ก็พอดีเสร็จศึกอยุธยาใหม่ๆ ศึกอยุธยา2330นี่เลย มองอย่างอจินไตยทะลุนี่มันว่ามันเป็นต้องคนมันต้องเป็นเช่นนั้น
อะไรนะ เด็กๆเหรอ
ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น
อ๋อขึ้นข้างบนเหรอ
เหตุปัจจัยจะไม่สมบูรณ์แบบ
อ๋อเดี๋ยวคุยข้างบนก็ได้
เมื่อเหตุปัจจัยไม่สมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ไม่ก้าวหน้า
ฮะ
นักเรียน
เพราะสิ่งที่จะก้าวหน้าสิ่งที่จะมีอะไรแปลกใหม่
เขาขึ้นมาใช่ไหม อ๋อ ที่นี่เนี่ยนะ
ยิม
ขึ้นมาจะต้องออกนอกรูทีน
อ๋อยิมเลยอ๋อยิมก็มีออกกำลังกาย
นอกลู่นอกทาง
ที่โบสถ์
จะต้องไม่ไปตาม
หรือที่ตรงพีระมิดก็ได้
majority rule จะต้องเป็น minority right พวกออกนอกกรอบ ต้องเป็นพวกออกนอกกรอบ เมื่อออกนอกกรอบจึงจะเกิดการปฏิวัติ ถ้าไม่ออกนอกกรอบไม่มีเกิดการปฏิวัติ การที่เราไปปฏิวัติออกนอกกรอบก็คือเอาความสงบไปรบ
อืม
เป็นอาวุธ ออกนอกกรอบที่เขายังเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เชื่ออยู่ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เชื่อ
เขาใช้ความรุนแรง
อะไรวะเอาความสงบไปรบชนะแล้วคุยว่าชนะ
ถ้าไม่แรง
ชนะมาตั้ง4รัฐบาลเขาก็ยังมองไม่ออก
อืม
เขาก็ยังไม่เชื่อเพราะมันซ้อนอีก คุณว่าไปรบหนึ่งใช้ความสงบไปรบ สอง ไม่มีตัวตนไปรบ โอ้โห
อืม
อันนี้ยากเลย เพราะเราไม่ได้ไปทวงว่าเป็นใครเลย
ไม่
มาพระโพธิรักษ์ไม่ปรากฏตัวเลย พวกเรานี่รู้จักพระโพธิรักษ์หมดแต่คนข้างนอกเขาไม่รู้เขาไม่เชื่อ เออจริงมีภาพพระโพธิรักษ์พระโพธิรักษ์ไปทำอะไร ไปนั่งหัวโล้นๆอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร มีแต่ไปบอกให้ว่าพวกนี้ไปเอาข้าวมาให้เขากินกัน ไปมาอยู่นะแล้วก็ขึ้นเทศพูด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 ไปพูดอะไรก็ไม่รู้
อ้าวไปเอาเปไปรับหน่อย ตำรวจเจ็บแล้ว
ได้แต่พูดพูดพูด
ไปรับเอาเปไปรับหน่อย
ได้แต่พูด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  อะไร
ใช่
ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก
ค่ะ
คนก็ลงมือจะตายแล้วก็ตายไปเป็นไม่รู้กี่ศพ โพธิรักษ์ไม่ได้กระทบอะไรเลย อย่างนี้ก็แค่ถูก กระแสของ
แก๊สน้ำตา
แก๊สน้ำตาเล็กน้อยเท่านั้นเองทำแอค
<laughs> เขาบอกว่า
พ่อครูคะปรากฏการณ์ที่ใช้ความสงบสยบความรุนแรงมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะคะ
ไอ้ แกน มีคานธีไง
มีนะคะ อ๋อของคานธี
มีมันมีแต่เขาคิดไม่ออกมันเป็นสามัญไงสามัญสำนึกสามัญความรู้
ประวัติศาสตร์ชาติไทย
มันต้องเอาความรุนแรงเอาความแข็งไปลบความอ่อนจะเอาความอ่อนมาหักความแข็ง เอาความอ่อนมาหักความแข็งได้ยังไงวะ มันเรื่องยากอยู่ที่เขาจะต้องคิดดีๆให้ความอ่อนมาหักความแข็งได้ยังไง เอาลมมาพัดภูเขาให้มันล้ม ภูเขามันมีล้มหรอกก็ไม่ได้ภูเขาอ่ะ ถ้าเป็นไม้ก็โอนเอ็นมั่ง ถ้าเป็นภูเขาผุผุพังๆก็อาจจะแตก นี่ภูเขามันภูเขาเสาระเนียด ไม่มีทางล้ม
ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเรานี่มันไม่เคยมีใช่ไหมคะพ่อครู
คิด ตื้นๆไง ยุคนี้มันไม่มี
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่เคยมีเคยมีมาแล้วทั้งนั้นแน่เรื่องเคยมีมาแล้วทั้งนั้นแน่
มีเหมือนกัน เรื่องเคยมีมา
แต่มันไกลมันนาน แล้วมายุคนี้นี่เป็นยุคจะใกล้กาลียุคด้วยมันยิ่งโอ้โห
อ๋อมันมีประวัติศาสตร์บันทึก
ต้องเอาสิ่งที่สุดยาก สุดละเอียดสุดรู้ไม่ค่อยได้ มาล้างสิ่งที่หยาบที่สุด สิ่งที่เห็นชัดที่สุด สิ่งที่ ต้องการให้ล้างนั้นแต่เขาก็ไม่เชื่อว่าไอ้เบาที่สุดที่จะไปล้างไอ้
ต้องคนละ
อืม
หนาที่สุดหยาบที่สุดได้ เขาก็ไม่เชื่อ
ก็เลยนึกถึงคำที่พ่อครูสอนเรื่องการนิ่งของพระอาริยะ
อืมต้องใช้ความนิ่งประมาณนั้น
น่ายังวนๆอยู่ในนั้นนะข้อนั้นมันยังไม่ง่าย การนิ่งของพระอริยะไม่ตำหนิพระนิ่งของพระอริยะ
ปัญญาแปดเหมือนกัน
จะเชิญผู้นั้นผู้นี้อธิบายหรือพูดเป็น ตามควร
ต้องอยู่ในสภาด้วยใช่ไหมคะ
มันมีเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบที่เป็นข้อ มันข้น ในข้อนั้นข้นมา
จะออกมาเป็นปัญญาแปดเล่มไหมคะ
ขยายออกมาอีกเยอะได้อีกเยอะได้ก็
เป็นเล่มละ เล่มละปัญญาข้อแต่ละข้อเลย
อืมสามารถได้ตลอด
เหมือนปัญญาสูตร
8 เล่มเลยเหรอ
แปดเล่ม
ได้ทำยังไงก็ได้โอ้โห
ยังจะถึงข้อที่หนึ่งอยู่นะ
ไม่ใช่เรื่องเล่น
แต่ไม่ต้องหนามากนะคะ
<laughs> จนถึงข้อที่แปด
ๆมันเมื่อย อย่ายุเลยทำแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs>
ยังนึกอยู่เลยนี่เขียนเรื่องนี้จบเขียนประชาธิปไตยจบ พักแล้ว ไม่ไหวเมื่อยจริงๆ
พักแล้วเดี๋ยวมีแรงก็เอาอีกครับ
<laughs> ไม่มีอะไรจะทำไง
ขนาดนี้บอกเหรอคะ
<laughs> เอาก็ให้พระท่านพักหน่อยสิแหม
ไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆอ้าวหัวข้อดีนี่ว่า
ตอนนี้มันเมื่อยอยู่
อันนี้น่าขยายนี่ว่ากับเขียนอีก ไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันยังไม่ตายก็ทำ
ก็มีพวกเราบางคนบอกว่าโอ้พ่อครูตั้งใจจะอะไรนะอ่านหนังสือเล่มสองนะคะคุณเปิดโลกบุญนิยมว่าจะค่อยๆอ่านไปอ่านไป แต่เดี๋ยวปัจจุบันธรรมของพ่อครูก็เปลี่ยนไปนู่นนี่นั่น
ใช่มันก็ทำแล้วก็ค่อยๆอ่านเอาแล้วก็อันใหม่หรืออันที่มันควรจะต้องไขมันเยอะ
เขาก็เลยว่าอ่านเป็นตัวอย่างไว้ไง อ่านเป็นตัวอย่างไว้ไงให้ไปอ่านต่ออะไรเงี้ยนะคะ
เพราะท่าน เอาหนังสือเปิดยุคมาสอนใช่ไหมคะสอนได้
มันยังมีทรัพย์สินเนี่ย เอามาให้เท่านี้ เอาแล้วก็จะเอาไว้ทำไมแล้วเนี่ยก็เอาออกมาอีก
ยังมีอีกเรื่อยๆ
แล้วเอามาอีกก็เอามันก็ยังมีอีกอ่ะเอาก็จะเอาไว้ทำไมก็เอาออกมา มันก็ไม่งั้นก็ไม่หมดตัวตน